อย่าไปเลือกมัน พรรคส้มมันขี้ถี่มักม่วน คือไปซอยน้ำท่วมกันไปนั่งจ้องตาซื่อๆเขาบอกว่าอย่างนั้น คำถามคือหน้าที่ของนักการเมืองใช่หน้าที่การจกเงินตัวเองไหม ไม่แต่หน้าที่ของนักการเมืองคือการเอางบประมาณแผ่นดินไปบริหารให้กับพี่น้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดไอ้พวกที่จกเงินตัวเองถามว่ามึงเอาเงินมาแต่ใส มึงหลอยเงินกูไปใส่กระเป๋ามึงแล้วมึงก็จกจากกระเป๋ามึงมาแจกกูแล้วก็มาทวงบุญคุณกูใช่ไหม คนที่ไหนจะจกเงินตัวเองมาเหนื่อยแทนคนอื่น ยกเว้นไทยเราไม่จกเงินตัวเองเพราะเราไม่มีให้จก ว่าจากเบาคำนี้อีกกันนอตแคปบุ๊กเทียที่สอง บ่ได้หนังสือ แต่ว่าขันสิว่าบ่ได้หนังสือกับบ่แม่นต้องบอกว่าได้หนังสือหลายเล่มโพด หนึ่งเล่มสองเล่มสามเล่มสี่เล่มหลายๆเล่มรวมกันเข้าเป็น ปึกซุ่มนี่นะสิได้บางพันเล่มนี่แหละ บอกว่าคณิสรเป็นคนหนองบัวลำพูไม่ใช่คนอุดรตากี้หนองบัวลำพูมันเป็นอำเภอของจังหวัดอุดรเขาหอตะแยกออกมาจากปีนี้ กินดีอยู่ดี ฮะ หุ่มปะล่ะ ฮะ หุ่มปะ ครับผม ขออนุญาตสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอุดรนะครับสวัสดีนะครับแล้วก็สวัสดี เดินอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีสำหรับคนกินส้ม นะครับ พี่น้องครับ จะกินตลอดไปกินให้เอียเลยนะ ครับ สวัสดีพี่น้องครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวอุดรพี่น้องที่เบิ่งอยู่ทางบ้านนะครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาพบพี่พ่อน้องชาวอุดรนะครับทางเอาอย่างกับตลาดUD Town เป็นว่าครับ มองหาอยู่หากินทางนี้นะครับพี่น้องครับ ผม ออกซอยหาเสียงมาหลายมือพอสมควร สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในแววตาของพี่น้องอุดรธานีตอนนี้คืออย่างหูจักบ่ครับ คือความงงครับ เลือกตั้งหยังทำ เขาเลือกตั้งเตี่ย เขาสิเปลี่ยนนายกติเหรอ เขายุบสภาติ ไม่หยังเขาคือขึ้นป้าย บักลามาหาเสียงนี่หยังนี่ คืออย่างครับ ทั้งที่อีกบ่จักมืออีกบ่กี่เดือน กาสิเมิดบ้าละแล้วก็เลือกตั้งตามปกติอยู่แล้ว เป็นหยังพี่น้องอุดรต้องเสียแห้ง ไปเลือกตั้งถึง2เที่ยในการเรียกอบจ.คือกันเนี่ยไปเรียกนายกเที่ยหนึ่งไปเรียกอบจ.เที่ยหนึ่งรู้ว่าครับอุดรเลือกตั้งนายกเที่ยหนึ่งเลือกตั้งสจ.เที่ยหนึ่งเนี่ยใส่งบประมาณเท่าไหร่ เที่ยละ80 ล้าน คนอุดรต้องสูญเสียเงิน80 ล้านเพื่อการรักษาอำนาจของคนกลุ่มเดียว แบบนี้ผมคิดว่าคนอุดรต้องสั่งสอนคนกลุ่มนี้ให้รู้จักคำว่าขาดทุน ในฐานะดาว TikTok คือผมนี่ มือผมก็บ่เฮ็ดหยังดอก ผมก็เบิ่ง TikTok อยู่มัดมือ หลายเหลือเกิน IO หลายเหลือเกิน รู้สึกว่าช่วงนี้ Facebook ปิดกั้น IO ได้ง่ายพุ่มน้ำเน่าเข้าไปอยู่ใน TikTok มันไม่อย่างนี้หรอผมจดมาอยู่ดิ จดมาอยู่ดิ อย่าไปเลือกมัน พักสมมันขี่ทีมักมวน ไปซอยน้ำท่วมกันไปนั่งจ้องตาซื่อๆเขาบอกว่าอย่างนั้น คำถามคือหน้าที่ของนักการเมืองใช่หน้าที่การจกเงินตัวเองไหม ไม่แต่หน้าที่ของนักการเมืองคือการเอางบประมาณแผ่นดินไปบริหารให้กับพี่น้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดไอ้พวกที่จกเงินตัวเองถามว่ามึงเอาเงินมาแต่ใส มึงลอยเงินกูไปใส่กระเป๋ามึงแล้วมึงก็จกจากกระเป๋ามึงมาแจกกูแล้วก็มาทวงบุญคุณกูใช่ไหม คนที่ไหนจะจกเงินตัวเองมาเหนื่อยแทนคนอื่น ยกเว้นไทยเราไม่จกเงินตัวเองเพราะเราไม่มีให้จก เราอาจจะไม่มีเงินมากองเราอาจจะไม่มีทองมาแจกแต่เราขอทำงานแลกด้วยหัวใจและผลงานได้ไหมพี่น้องชาวอุดร เขาก้าวหาว่าไงอีกวะ โอ้ยอ่านไล่มือออกบอก อย่าไปเลือกเด้อ คณิสอนมันบ่เป็นคนอุดร อันนี้กับว่าจากเว้าคำนี้อีกกันนอตแฮปบุ๊กเทียที่สอง บ่ได้หนังสือ แต่ว่าขัดสิว่าบ่ได้หนังสือกับบ่แม่นต้องบอกว่าได้หนังสือหลายเล่มโพด1 เล่ม2 เล่ม3 เล่ม4 เล่มหลายๆเล่มรวมกันเข้าเป็น ปึกซุ่มนี่นะสิได้วางพันเล่มนี่แหละ บอกว่าคณิสรเป็นคนหนองบัวลำพูไม่ใช่คนอุดรตากี้หนองบัวลำพูมันเป็นอำเภอของจังหวัดอุดรเขาหอนตะแยกออกมาจากปีนี้ ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ไม่รู้แม้กระทั่งประวัติศาสตร์ของอุดรแอดเดอหนองบัวว่ามันคืออำเภอจังหวัดเดียวกันเป็นพี่เป็นน้องกันจังสีกสิอยากมาบริหารอีหยังอยู่ที่สู บ่มันคนอุดรจังไดเรียนมัธยมก็เรียนอยู่อุดร เป็นสทก็เป็นสทนครอุดรเป็นสจก็เป็นสจเขตเมืองอุดรแล้วสุดท้ายก็ยังก็เป็นอย่างอีก เป็นรองนายกอบจ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นรองนายกอบจเขาว่าได้ยังบ่ เฮ้ย ภาษาเคยเป็นรองนายกตำแหน่งแต่งตั้ง บ่ได้มาจากการเลือกตั้ง เอา ผู้หัวหน้าเขาว่าเป็นนายกเขาบ่เลือกตั้งก่อนที่เขาจับสลากเอาบ่ แต่คณิสรนี่เขาเลือกตั้งมานะครับเป็นตั้งแต่สทเป็นตั้งแต่สจจนนายกคนเดิมก่อนหน้านู้นเห็นความสามารถจึงดึงขึ้นมาเป็นรองใช่ไหม ใช่โอกาสเมื่อกี้ปลัดติ๋งพูดไปแล้วปี66ก็มีโอกาสจะได้ลงสสแต่บอกว่าบ่ลงสิมาลงสจไอ้สิมาลงนายก นั่นคือคนที่ตั้งใจ สิมาบริหารอุดรบ่แม่นคนที่เลือกตั้งแพ้แล้วก็ว่างงานแล้วก็มาลงนายก ใช่ไม่ใช่ อย่าให้เว่าดูนะมันปากเปียก อันนี้อีกที่นี่ อย่าไปเรียกมาเด้อคนอุดรบ่เป็นคนพม่าอย่าไปหาเรียกพรรคพม่า เนี่ย ยังก่อ ส่งหนังสือไปให้มันหมื่นเล่ม มันจะได้หนังสือสักที ซุมนี้นี่ หนึ่งครับสิ่งที่เหตุมาแบบนี้คือการปล่อย fake news ปล่อยข่าวลือแล้วกับบิดเบือนความจริงจนวันหนึ่งที่พรรคของคุณเองต้องมาทำในแนวทางที่ถูกต้องตามหลักการก็คือการให้สัญชาติกับคนไร้สัญชาติที่ตกค้างคุณก็เลยปากไม่ออกอีกอย่างหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงที่คุณยังไม่ได้ทำก็คือการจัดการให้เป็นระบบระเบียบกับแรงงานต่างด้าวกับแรงงานข้ามชาติที่เขาเข้ามาประเทศไทยมีแรงงานข้ามชาติเข้ามาบ่ต่ำกว่า6 ล้านคน บางคนขึ้นทะเบียนบางคนบ่ขึ้นทะเบียนดังนั้นจะจูงใจให้เขาไปขึ้นทะเบียนต้องให้เขาขึ้นทะเบียนแล้วให้สิทธิ์การศึกษาบุตรสิทธิ์การรักษาพยาบาลแล้วซุ่มที่บอกว่าสิให้บัตรประชาชนใส่เลข13หลักกับคนต่างด้าวนั่น สูคิดอะไรกันอยู่ มันไม่มีอะไรเหรอคิดแต่จะโจมตีกันเหรอ ถ้าวันนี้คุณจะกล่าวหาพรรคประชาชนว่าเป็นพรรคประชาชนพม่า เราก็ต้องบอกว่า เฮ้ยผู้สมัครบ้านคุณนี่เป็นพรรคเพื่อจีนเทาหรือเปล่า ผมนี่เป็นคนที่โจมตีคนบ่เป็นดิแต่ว่าขันผมสิเว้าผมก็สิเว้าว่าจังสั้นละหนึ่งหันแต่ว่าบ่ได้เว้าซ้อมซื่อๆว่าขันสิเว้าสิเว้าจังสั้น ผมก็สิบ่ได้ให้ผมก็สิบ่ปกปิดที่ว่าเมียผมถือหุ้นบริษัทตู้หอบตู้หาว่าผมสิบ่ปกปิด ผมสิยื่นบัญชีทรัพย์สินให้หมดบ่แม่นว่ามีคนจับได้ไล่พันจังมายื่นบัญชีทรัพย์สิน คือเฮาสิเปลี่ยนจังหวัดอุดรให้เป็นจังหวัดให้เป็นมณฑลไทยกัวแห่งอุดรมา คือสิเอาจังสัน ฉะนั้นเอาซ้ำนี่ เว้าเลี้ยงโต้ตอบบ่ต้องให้ผู้อื่นเว้าให้ข่อยนี่เว้าผู้เดียวเพราะข่อยเป็นคนปล่อยเก่ง ให้ทัวร์ทั้งหมดมาลงที่ฉัน เพราะร้านใครอยู่คูบาลานจอดรถกว้างมาก แม่นบอก ฉะนั้นเวลาที่คุณจะพูดการเมืองเวลาที่คุณจะนำเสนอตัวเองเข้าไปบริหารควรบอกว่าคุณจะทำอะไร ไม่ใช่การใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น สีสูมันจักถังแล้วนะ ป้ายลงไปยิ่งป้ายเรายิ่งสวยงาม แม่นปะครับ พี่น้องครับอุดรพร้อมเปลี่ยนหรือยัง พร้อมไม่พร้อม เสียงคือเบาแต่ใครว่าผู้เดียวดังกว่า พร้อมไม่พร้อม เปลี่ยนไม่เปลี่ยน24 พฤศจิกายนนี้เข้าคูหากาเบอร์ ท่องไว้ เลือกไหม ชนะไหม ฝัน คนเมืองอุดรมาซ้ำนี่ เข้าใจเราไม่ได้นัดหมายกันล่วงหน้าใช่ไหมครับเราก็มาแพร่ว่าแต่คนเหมือนอุดรมาซ้ำนี้เสียงที่พูด อยู่ใน TikTok เบิ้งข่อยคือเบิ้งไอโอหรืออยู่ใน TikTok กันนะ เบิ้งข่อยละ ให้ข่อยเป็นดาว TikTok กักเทียแล้ว อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์เว้ย ท่านั้นพี่น้องครับ เสียงที่เว้าอยู่นี่มีคนที่เบิ้งอยู่นี่มีคนที่เบิ้งถ่ายทอดสดมีคนที่เบิ้งคลิปข้างหลังแต่มีบางคนที่อาจจะไม่ได้ดูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเลือกตั้งอะไร สิ่งหนึ่งที่เฮาสิต้องทำภารกิจของเฮาคือทำภารกิจเอาข่าวสารนี้ไปบอกให้มากที่สุดเอาข่าวสารนี้ไปบอกให้ไกลที่สุดเพื่อคนที่ยังไม่ได้มาเพื่อคนที่ยังไม่ได้ฟังทุกช่องทางได้รับรู้ร่วมกันย่างหน่อยให้เพิ่นฮู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นสิเลือกตั้งอีหยังเขาล่าออกเฮ็ดหยังเป็นหยังเฮาคือจังได๋มาลงเฮาคือบ่ได้ไปเลือกตั้งพ่อหมู่แล้วเป็นหยังจังต้องเลือกคณิสรเบอร์หนึ่งแล้วเป็นหยังจังต้องเลือกพรรคประชาชนนี่คือภารกิจที่อยากให้พี่น้องได้เฮ็ดร่วมกันเพื่อหยังเพื่อการเปลี่ยนแปลงอุดร มือนี้ที่ผมยืนอยู่นี่ ผมเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วหอนตะยางไปกาเลือกตั้งอยู่จังหวัดขอนแก่นมา เสียใจแห้งครับจังหวัดขอนแก่นบ่มีผู้ผ่าน ได้ส่งในนามพรรคประชาชนก็เลยบ่ส่ง จนสุดท้ายเดี๋ยวนี้คนขอนแก่นบ่ฮู้ว่าผลการเลือกตั้งขึ้นนี่สิออกมาหยังระหว่าง มะเร็ง เบาหวาน กับโรคอุบัติใหม่ ฉะนั้น ผมว่าพี่น้องจังหวัดอุดรมีทางที่ดีให้เลือกและพี่น้องจังหวัดอุดรเลือกได้ เหตุแทนผมแน่ผมอยากเลือกพรรคประชาชนเป็นอบจ.อุดรว่าเป็นอบจ.ขอนแก่นผมก็เลือกบ่ได้พี่น้องเลือกพรรคประชาชนเป็นอบจ.อุดรได้บ่ ให้มันสมใจข่อยแน่ เนาะฉะนั้น24พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอร์เข้าคูหากาเบอร์ พรรค อย่าหลงมาก้าวไก่ไม่เราไหม เตรียมกันให้ดีเตรียมกันให้ดีเขายุบพรรคเราแล้ว ตั้งใหม่แล้ว เปลี่ยนชื่อเป็น พรรคประชาชนบอกกลับไปบอกกันไปบอกความเด้อว่า เรียกพรรคประชาชนสีส้มอย่าว่าสีส้มซื่อๆหาลังเทียผู้เฒ่าเพิ่นบ่ฮู้เอากูมาเห็นกูคือบ่เห็นพรรคสีส้มคือเขียนแต่พรรคประชาชนบัตรเลือกตั้งเขาเขียนสีขาวดำเด้อแม่เด้อ นะครับฉะนั้นเลือกพรรคประชาชนสี ส้มเลือกสีส้มพรรค ให้มันคล่องปากอีกหนึ่งรอบ พวกคุณไม่คล่องปากพวกคุณพูดคำว่าก้าวชนทำไม พวกคุณไม่จือ เลือกสีส้มพรรค ดังฟังชัด นั่นดังฟังชัด บาที่นี่หลายคนกสิถามว่า จากธนาธร พรรคอนาคตใหม่ มาสู่ก้าวไกล ทิมพิธา หวังว่าเราจะยังไม่ถึงอนาคตพรรคก้าวล่วงครูใหญ่อรรถพล บาไว้ก่อน เราเปลี่ยนแม่ทัพแล้วยังเข้มแข็งอยู่ไหม ผมขอบอกว่าพรรคประชาชนบ่แม่นคนคนใดคนหนึ่งครับ บ่แม่นคนคนใดคนหนึ่งแต่เราคือทีม เราขายความเป็นทีมคือทั้งหมดทั้งหมดทั้งคนที่ทำงานอยู่ในพรรคทั้งหมดทั้งสสทั้งหมดทั้งกรรมการในพรรคและทั้งหมดคือเจ้าของพรรคที่นั่งอยู่ตรงนี้ นี่คือเจ้าของพรรคที่นั่งอยู่นี้ ดังนั้นฝากพี่น้องอุดรทำให้พรรคของเราเกรียงไกรในอุดรและลำดับต่อไปคงไม่ต้องให้พิธีกรมาคั่น ผมคิดว่า น่าสิเป็นเทื่อแรกเทื่อพี่น้องอุดรจะได้พบกับแม่ทัพคนใหม่นะครับ ที่จะนำทัพ พรรคประชาชนตั้งแต่การเลือกตั้งแรกคือการเลือกตั้งอุดร นะครับท้องถิ่นมันมีพิษณุโลกก่อนข้อสองพอพี่ นะครับไปสู่การเลือกตั้ง77ที่เราจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งอีกครั้งอย่างถล่มทลายขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เท้งนะครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคประชาชน